คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรหัสข้อผิดพลาดในโลกออนไลน์ ถึงต้องเป็นเลข 404 not found หาไม่พบ ไม่มีความหมาย หรือจริงๆ แล้วมันคือคำเตือนที่หลุดออกมาจากโลกอีกใบ ว่าถ้าคุณก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ หาไม่พบ ไปตลอดกาลสวัสดีครับ ขอต้อนรับสหายทุกท่านเข้าสู่ สหายราตรี ในค่ำคืนที่บรรยากาศรอบตัวดูอึมครึมแบบนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหอพักเก่าแก่แห่งหนึ่งใจกลางเมือง หอพักที่ภายนอกดูธรรมดาแต่กลับซ่อนห้องหัก ห้องหนึ่งไว้ห้องที่ไม่เคยถูกระบุไว้ในผัง ห้อง 404 เรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณ วิน ครับวินเป็นนักศึกษาจบใหม่ ที่กำลังมองหาที่พักราคาถูกเพื่อเริ่มต้นชีวิตวัยทำงาน เขาไปเจอป้ายประกาศเล็กๆแปะอยู่ตรงเสาไฟฟ้าหน้าปากซอยลึกที่เงียบเชียบจนผิดปกติ ข้อความเขียนแค่ว่า ห้องพักรายเดือนราคาถูกต่อ ติดต่อชั้น 4 พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเลขเลือนลาง วินตัดสินใจโทรไปปลายสาย เป็นเสียงหญิงชราแหบพร่าเธอไม่ถามอะไรมาก แค่บอกให้เขาเข้ามาดูห้องได้เลยตอนหัวค่ำวิน ไปถึงที่นั่นประมาณ1 ทุ่มครับ บรรยากาศของหอพักเป็นตึกแถว5ชั้นทาสีเขียวซีดที่ลอกร่อนตามกาลเวลา ทางเดินมืดสลัวหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบถี่ๆส่งเสียงหึ่งๆตลอดเวลาเหมือนแมลงปีกแข็งที่กำลังดิ้นรน เมื่อเขาขึ้นไปถึงชั้น 4 เขาพบว่าห้องพักที่นี่แปลกมาก ทางเดินยาวเหยียดมีห้องเพียงไม่กี่ห้อง และที่สำคัญคือ ห้องที่ควรจะเป็นเลข 404 กลับไม่มีอยู่จริง ลำดับห้องข้ามจาก 403 ไปเป็น 405 ทันที วินถามป้าแม่บ้านที่เดินผ่านมาพอดีว่า ป้าครับห้อง 404 อยู่ตรงไหนครับ ป้าแม่บ้านหยุดกึก เธอไม่ได้หันหน้ามามองวินตรงๆ แต่ค่อยๆเหลือบตาที่พร่ามัวมามอง แล้วชี้มือที่สั่นเทาไปที่กำแพงเปล่า ตรงหัวมุมทางเดินที่มืดที่สอ ดูตรงนั้นไม่มีประตูไม่มีแม้แต่รอยต่อของไม้ มีเพียงกำแพงปูนทาสีขาวที่ดูสะอาดสะอ้านเกินกว่าส่วนอื่นๆของตึก มันไม่มีหรอกลูก ห้องนั้นน่าอย่าไปหาเลย ป้าพูดจบก็รีบเดินจากไปทิ้งให้วินยืนงงอยู่ตรงนั้น แต่ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่ ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ และที่สำคัญคือเงิน ในกระเป๋าที่มีจำกัด วินยังคงวงเวียนอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงเคาะผนังเบาๆ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงนั้นดังมาจากข้างหลังกำแพงปูนนั่นแหละครับ มันไม่ใช่เสียงเคาะแบบปกติแต่มันเหมือนเสียงเล็บขูดลงบนพื้นผิวที่แข็งกระด้าง วินขยับเข้าไปใกล้ กลิ่นเหม็นอับของความชื้นและกลิ่นเหมือนดอกไม้จะลอยลอดออกมาจากรอยแยกเล็กๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เขาลองยื่นมือไปสัมผัสกำแพงนั้น แล้วสิ่งที่เขาพบกลับทำให้เขาขอ นลุกเกลียวไปทั้งตัวกำแพงนั้น อุ่น ครับ มันอุ่นเหมือนผิวหนังมนุษย์ที่ ยังมีชีวิต และเมื่อเขาออกแรงกดลงไปเบาๆ ปูนที่ควรจะแข็งกลับ ยุบตัว ลงไปเหมือนเนื้อนุ่มๆ วินรีบชักมือกลับ หัวใจเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกเกาะในวินาทีนั้น เองแสงไฟในโถงทางเดินกระพริบดับวูบลงทิ้ง ให้เขาอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงรำไรจากหน้าต่างปลายทางเดินที่สาดส่องเข้ามา เขามองเห็นแล้วครับ ในความมืดนั้น กำแพงขาวๆตรงหน้าเริ่มเปลี่ยนไปรอยร้าวเล็กๆค่อยๆปริแตกออกตามรูปร่างของบานประตู และบนบานประตูที่ปรากฏขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยนั้น มีป้ายโลหะเก่าๆที่สลักตัวเลขสีแดงเข้มไว้ว่า 404 วินยืนนิ่งราวกับถูกมนต์สะกดมือของเขาเอื้อมไปที่ลูกระบิดประตูสีสนิม โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวใจหนึ่งอยากหนีแต่อีกใจหนึ่งกลับมีความรู้สึกประหลาดที่บอกว่า ต้องเปิดเข้าไป วินจับลูกบิดที่เย็นเฉียบแล้วค่อยๆบิดมันช้าๆ ประตูเปิดออกกลิ่นคาวเหลือ อดผสมกับกลิ่นแป้งเย็นโบราณพุ่งเข้าปะทะหน้าภายในห้องนั้น มืดสนิท แต่มีสิ่งเดียวที่เขามองเห็นชัดเจนคือแผ่นหลังของใครบางคนที่นั่งอยู่บนเตียงกลางห้องกำลังค่อยๆหันหน้ากลับมามองเขา นี่คือจุดเริ่มต้นครับ ของการเปิดประตูที่จะเปลี่ยนชีวิตของวินไปตลอดกาล หรืออาจจะจบลงที่ห้องนี้ ห้องที่ไม่มีทางกลับ วินค่อยๆก้าวเท้าข้ามธรณีประตูเข้าไปในห้อง 404 ทันทีที่เท้าสัมผัสกับพื้นห้องเขารู้สึกได้ถึงความเหนียวเหนอะเหมือนพื้นไม้ถูกทาด้วยยางไม้ที่ยังไม่แห้งกลิ่นคาวเลือดที่เคยจางๆกลับรุนแรงขึ้นจนเขาต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูกเสียงประตูข้างหลังปิดลงเองช้าๆเอียดปัง มันไม่ได้ปิดแรงแต่มันปิดแน่นสนิทจนแสงจากโถงทางเดินหายไปหมดสิ้น ภายในห้องนี้ไม่มีหน้าต่างมีเพียงแสงสีสลัวจากหลอดไฟเก่าๆที่ห้อยลงมาจากเพดานกลางห้องแสงนั้นกระพริบเป็นจังหวะเหมือนชีพจรของสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะตายวินมองไปที่เตียงไม้เก่าๆกลางห้องร่างที่เขามองเห็นจากข้างหลังยังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติง เขารวบรวมความกล้าแล้วเอ่ยถามออกไป สวัสดีครับผมมาดูห้องพักครับป้าแม่บ้านบอกให้ขึ้นมาดู ร่างนั้นค่อยๆขยับเสียงกระดูกกลั่นกรอบแกรบ ดังสะท้อนไปทั่วห้องที่เงียบสงัด ชายแก่ในชุดเสื้อกล้ามสีซีดกางเกงขาสั้นค่อยๆหันหน้ามาใบหน้าของเขาดูซูบตอบดวงตาโบลึก และมืดสนิทเหมือนไม่มีลูกตาอยู่ข้างในเขายิ้มให้วินรอยยิ้มนั้นกว้างจนเห็นเหงือกสีดำคล้ำมาแล้วหรือรอตั้งนาน ห้องนี้แหละเหมาะกับเจ้าที่สุดวินรู้สึกเย็นวูบไปถึงกระดูกสันหลังเขาพยายามจะก้าวถอยหลังไป ที่ประตูแต่เขากลับพบว่ามือของเขาไม่สามารถขยับได้มันแข็งทื่อเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ชายแก่คนนั้นลุกขึ้นจากเตียงท่าเดินของเขาดูผิดธรรมชาติขาซ้ายลากไปกับพื้นจนเกิด เสียงครืดครืดเขายื่นมือที่เหี่ยวแห้งจนเห็นเส้นเลือดปูดโปนมาหาพินดูสิ ห้องนี้มีทุกอย่างที่เจ้าต้องการเตียงที่เจ้าจะไม่ได้ลุกไปไหนตู้ที่เจ้าจะเข้าไปอยู่ข้างใน และกระจกที่จะสะท้อนความจริงของเจ้า วินพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมาจากลำคอเขารู้สึกเหมือนอากาศในห้องเริ่มน้อยลงทุกทีกลิ่นดอกไม้จันทร์ที่เคยได้ยินจากข้างนอกกำแพงบัดนี้มันฟุ้งกระจายอยู่รอบตัวเขาจนแทบจะสำลัก ทันใดนั้นแสงไฟกลางห้องกระพริบติดๆดับๆถี่ขึ้นในช่วงที่ไฟดับลงวินมองเห็นเงาดำนับสิบสายค่อยๆเลื้อยออกมาจากใต้เตียงและตามซอกตู้เงามันวาวเหล่านั้นดูเหมือนมือมนุษย์ที่พยายามเอื้อมมาจับขากางเกงของเขาไม่นี่ไม่ใช่ห้องพักธรรมดาวินคิดในใจด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเขาสังเกตเห็นว่าบนผนังห้องที่ควรจะเป็นวอลเปอร์กลับถูกแปะทับด้วยรูปถ่ายเก่าๆนับรัก อ้อยใบทุกใบเป็นรูปของผู้คนที่กำลังกรีดร้องและเอามือปิดหน้า และที่น่าสยองที่สุดคือทุกคนในรูปมีรอยสักเลข 404 อยู่ที่หน้าผาก ชายแก่ขยับเข้ามาใกล้จนวินได้เห็นรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ ที่พาดผ่านลำคอของเขาเจ้าเห็นรูปพวกนี้ไหม พวกเขาคือผู้ที่หาไม่พบเหมือนกับเจ้า ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าวินรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายกระชากแขนตัวเองจนหลุดจากการเกาะกลุ่มที่มองไม่เห็นเขาวิ่งไปที่ประตูแล้วพยายามบิดลูกบิดอย่างบ้าคลั่งแต่มันไม่ขยับเลยมันเหมือนลูกบิดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อไม้ไปแล้ว เสียงหัวเราะแหบแห้งของชายแก่ดังขึ้นข้างหลัง ไม่มีทางกลับหรอกวินประตูมีไว้ให้เปิดเข้าไม่ได้มีไว้ให้เปิดออก วินหันกลับมาประจันหน้ากับความมืดเขาเห็นเงาของชายแก่ขยายใหญ่ขึ้นจนเต็มผนังห้อง เงาหน้ากากที่ขยับเขยื้อนไปมาเหมือนมีชีวิต ในวินาทีนั้นเองพื้นห้องที่เขาเหยียบอยู่เริ่มเป ลื่ยนสภาพมันนุ่มลงและค่อยๆกลายเป็นหลุมดำที่กำลังสูบเขาลงไปวินพยายามคว้าขอบเตียงเอาไว้แต่มือของเขากลับคว้าได้เพียงอากาศช่วยด้วย เขาตะโกนก้องในใจแต่ความมืดมิดในห้อง 404 ก็เริ่มโอบล้อมเขาไว้ทุกทิศทางนี่คือความรู้สึกของการเป็น not found การหายไปจากโลกที่เขาเคยรู้จักเข้าสู่ความว่างเปล่าที่ไม่มีวันสิ้นสุด วินรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังดิ่งลงสู่ก้นบึ้งที่ไม่มีจุดสิ้นสุดแต่แล้วจู่ๆแรงกระแทกอย่างแรงก็ทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้น เขายังคงอยู่ในห้อง 404 แต่สภาพห้องกลับเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด ผนังห้องที่เคยเต็มไปด้วยรูปถ่ายบัดนี้กลับกลายเป็นผนังที่ทำจากกระจกทั้งหมด กระจกเงาบานใหญ่ที่หมองมัวสะท้อนภาพของวินที่ดูซีดเซียว จนเกือบเห็นเส้นเลือด เขาพยายามลุกขึ้นยืนแต่เท้ากลับสัมผัสได้ถึงความเย็นจัดของพื้นน้ำแข็งเสียงของชายแก่หายไปแล้วเหลือเพียงเสียงกระซิบเบ หาหาที่ดังมาจากหลังกระจกทุกบาน ช่วยด้วยปล่อยเราออกไป วินมองเข้าไปในภาพสะท้อนของตนเอง และเขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความสยอง ภาพสะท้อนของเขาในกระจกไม่ได้เคลื่อนไหวตามเขา ในขณะที่วินยืนนิ่งภาพ ในกระจกกลับค่อยๆ เอื้อมมือมาแตะที่พื้นผิวของกระจกจากด้านในใบหน้าในกระจกเริ่มบิดเบี้ยวผิวหนังค่อยๆ ลอกร่อนออกจนเห็นเนื้อแดงฉานวินถอย หลังหนีจนไปชนกับกระจกอีกด้านหนึ่งแต่ทุกบานที่เขาหันไปมองล้วนแสดงภาพสยองขวัญที่แตกต่างกัน บานหนึ่งเห็นเขากำลังถูกแขวนคออีกบานเห็นเขากำลังถูกฝังทั้งเป็นนี่มันไม่ใช่แค่ห้องพัก แต่มันคือคุกของวิญญาณ วินพึมพำกับตัวเองด้วยเสียงอันสั่นเครือ ทันใดนั้นกระจกบานที่ใหญ่ที่สุดตรงหน้าเขาก็เริ่มแตกร้าว รอยร้าวลามไปทั่วเหมือนใยแมงมุมก่อนที่มันจะระเบิดออก เพลง แทนที่จะมีเศษ กระจกกระเด็นออกมากลับมีน้ำสีดำข้นคลักไหลทะลักออกมาจากรูโหว่นั้น กลิ่นของมันเหมือนศพที่เน่าเปื่อยมานานปี วินพยายามวิ่งหนีไปที่มุมห้องแต่พื้นห้องกลับเริ่มลาดเอียงทำให้เขาเสียการทรงตัวดิ่ง ลงสู่ลำธารสีดำนั้น ในน้ำเย็นเฉียบนั้นวินรู้สึกถึงมือเย็นๆนับร้อยที่พยายามจะฉุดรั้งเขาลงไปข้างล่าง เขาเห็นใบหน้าของป้าแม่บ้าน เห็นใบหน้าของผู้คนที่เขาเคยเห็นในป้ายประกาศคนหาย ทุกคนอยู่ที่นี่ ในความผิดพลาดของระบบมิตินี้ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาจากเหนือหัววิน ครืด ครืด ชายแก่คนเดิมปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ร่างกายของเขาขยายใหญ่ จนศีรษะจรดเพดาน เขาจ้องมองลงมาที่วินด้วยดวงตาที่กลายเป็นรูโหว่สีแดง เจ้าเห็นความจริงแล้ว ใช่ไหมวิน ห้องนี้คือส่วนเกินของโลก คือความว่างเปล่า ที่พระเจ้าลืมลบออก และเมื่อใครก็ตามก้าวเข้ามา พวกเขาจะกลายเป็นฟอนต์ กลายเป็นข้อมูลที่ไม่มีใครเรียกใช้งาน วินพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำดำ ผมไม่เอา ผมจะออกไป ผมยังมีชีวิต ชายแก่หัวเราะจนเพดานห้องสั่นสะเทือน ชีวิตคืออะไรในห้อง 404 เมื่อประตูถูกปิดร่องรอยของเจ้าในโลกภายนอกจะเลือนหายไป พ่อแม่จะจำเจ้าไม่ได้ เพื่อนจะลืมชื่อเจ้า แม้แต่เงาของเจ้าก็จะทิ้งเจ้าไป วินรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่หน้าผาก เขาลองเอามือลูบดูและพบว่าผิวหนังเริ่มนูนขึ้นมาเป็นตัวเลข 404 กำลังถูกสลักลงบนเนื้อของเขาด้วยแรงที่มองไม่เห็น เขามองไปรอบตัวและพบว่าตอนนี้ห้องไม่ได้มีแค่เขา มีร่างเงาซีดขาวนับพันที่ยืนเบียดเสียดกันอยู่ในความมืดทุกร่าง ไม่มีหน้ามีเพียงตัวเลขสีแดงบนหน้าผากที่เรืองแสงสลัว ร่างเหล่านั้นค่อยๆขยับเข้ามาล้อมรอบวิน ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ผู้ที่หาไม่พบ เสียงประสานแผ่วเบาจนน่าขนลุกดังขึ้นซ้ำๆ วินรู้แล้วว่าเขากำลังจะสูญเสียตัวตนไป เขากำลัง จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของความเงียบทัก นี่ป้าแม่บ้านหวาดกลัว วินพยายามคลานหนีร่างไร้หน้าเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่งแต่ละครั้งที่มือของเขาสัมผัสพื้นมันไม่ได้รู้สึกเหมือนปูนหรือไม้ แต่มันรู้สึก เหมือนกำลังคลานอยู่บน ก้อนเนื้อ ที่เต้นตุบๆตามจังหวะหัวใจของห้อง ความมืดเริ่มกลืนกินขาของเขาจนมองไม่เห็นวินตัดสินใจคว้าเอาเศษกระจกที่แตกกระจายบนพื้นขึ้นมาบาดแผล จากคมกระจกทำให้เลือดสีแดงสดหยดลงบนพื้นน้ำสีดำ แปลกมากครับเลือดของเขาไม่ซึมหายไปแต่มันกลับเรืองแสงสว่างจ้าเป็นสีทองท่ามกลางความมืด นั่นไง เลือดของคนที่มีชีวิต เสียงกระซิบจากทั่วห้องดังขึ้นอย่างโห อย่าหาร่างเหล่านั้นพุ่งเข้าหาเขาเหมือนฝูงแมลงที่หิวโหยพยายามจะซับเลือดจากแผลของวินเพื่อแลกกับเศษเสี้ยวของวิญญาณ วินใช้แรงเฮือกสุดท้ายปีนขึ้นไปบนตู้เสื้อผ้าไม้เก่าที่ดูแข็งแรงที่สุด เขาสังเกตเห็นว่าที่เพดานมีรอยแยกขนาดใหญ่ ที่เป็นแสงสีขาวสว่างจ้า แสงนั้นไม่ใช่หลอดไฟแต่มา นั่นคือช่องว่างของเวลาที่เปิดออกเพียงเสี้ยววินาที เขามองเห็นภาพสะท้อนของ โลกภายนอก ผ่านรอยแยกนั้น เขาเห็นพ่อแม่ที่กำลังโทรศัพท์ตามหาเขาด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยเห็นเพื่อนที่กำลังแปะป้ายประกาศคนหาย ผมอยู่ตรงนี้ วินตะโกนสุดเสียงจนเส้นเลือดที่คอปวนออกมาแต่เสียงของเขาถูกดูดหายไปในอากาศที่หนาแน่นเหมือนน้ำ ชายแก่ที่ร่างกายบิดเบี้ยว เริ่มปีนตู้ตามเขาขึ้นมานิ้วมือที่ยาวผิดปกติขูดกับไม้ดัง แกรกแกรก เจ้าจะตะโกนไปทำไมวิน ในโลกนั้นเจ้าตายไปแล้ว ในความทรงจำของพวกเขา รอยแยกนั่นมันแค่ภาพลวงตาที่ห้องนี้สร้างขึ้น เพื่อกินความหวังของเจ้าเป็นอาหาร ชายแก่คำราม พร้อมกับกระชากขาของวินจนเขาล้มลงกระแทกกับหลังตู้ วินไม่ยอมแพ้เขาใช้เศษกระจกในมือปักลงไปที่แขนของชายแก่ ไม่มีเลือดไหลออกมามีเพียงควันสีดำและเสียงกรีดร้องที่แหลมสูง จนแก้วหูของวินแทบแตกร่างของชายแก่สลายกลายเป็นกลุ่ม ควันที่ปกคลุมไปทั่วห้องวินอาศัยจังหวะนี้กระโดดคว้าขอบรอยแยกบนเพดานเอาไว้ได้ มือของเขาเริ่มเปลี่ยนสภาพผิวหนังเริ่มกลายเป็นสีขาวซีด เหมือนกระดาษที่กำลังจะขาด อีกนิดเดียว เขาสั่งตัวเองให้ทนต่อความเจ็บปวดที่รอยสักเลข 404 บนหน้าผาก ซึ่งตอนนี้กำลังร้อนชาเหมือนถูกนาบด้วยเหล็กไฟ ทันทีที่นิ้วของเขาสัมผัสกับแสงสว่างที่รอยแยกเขารู้สึกถึงแรงดึงมหาศาลจากด้านล่าง ร่างไร้หน้าเหล่านั้น ไม่ได้แค่เกาะขาเขาไว้แต่มันกำลังเริ่มหลอมรวมร่างกายของพวกมันเข้ากับขาของวิน เขาเห็นขาของตัวเองเริ่มกลายเป็นเนื้อเยื่อสีเทาที่เชื่อมต่อกับร่างเหล่านั้น ถ้าเจ้าไป พวกเราก็ต้องไง ประกับเจ้า เสียงวิญญาณนับพันกรีดร้องประสานกัน วินมองขึ้นไปที่โลกข้างบนเขาเห็นป้าแม่บ้านคนเดิมยืนอยู่เหนือรอยแยกนั้น ในมือของเธอถือ กระป๋องสีขาว และแปรงทาสีดวงตาของเธอไม่ได้พร่ามัวอีกต่อไปแต่มันเต็มไปด้วยความเฉ ยอเมยป้าครับ ช่วยผมด้วย ดึงผมขึ้นไปที วินอ้อนวอน ป้าแม่บ้านก้มมองเขาช้าๆแล้วพูดเสียงเรียบว่า ห้องมันเต็มแล้ววิน ถึงเวลาต้องปิดรอยรั่วสักที เธอเริ่มจุ่มแปรงลงในถังสีขาวแล้ว ป้ายลงบนรอยแยกนั้นช้าๆ แสงสว่างเริ่มหายไปทีละนิดตามจังหวะการป้ายสี วินเห็นความหวังสุดท้ายกำลังจะถูกทาปูนปิดทับ เขาพยายามจะสอดนิ้วเข้าไปในช่องว่างที่เหลืออยู่แต่มันแคบลงเรื่อยๆจนเหลือเพียงรูเล็กๆ ความมืดมิดกลับมาปกคลุมห้อง 404 อีกครั้ง พร้อมกับความเงียบที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม วินตกลงมาบนพื้นห้องที่ตอนนี้กลับมาแข็งกระด้างเป็นปูนปกติ เขาหันไปมองรอบตัว ห้องนี้กลับมาเป็นห้องเปล่าสีขาวสะอาดสะอ้าน ไม่มีตู้ไม่มีเตียง ไม่มีชายแก่ มีเพียงเขาคนเดียว ที่นั่งอยู่กลางห้อง เขาเอามือคลำที่หน้าผากรอยสักหายไปแล้ว แต่เมื่อเขามองไปที่เงาของตัวเองบนผนัง เขากลับพบว่าเงาของเขามีเลข 404 ตัวใหญ่ น่าปรากฏอยู่และสิ่งที่ทำให้เขาหัวใจสลายที่สุดคือ เมื่อเขาลองส่งเสียงเรียกชื่อตัวเอง เขากลับนึกชื่อตัวเองไม่ออก ความจำทุกอย่างเกี่ยวกับโลกภายนอกถูกลบเลือนไปราวกับไฟล์ที่ถูก Shift Delete เขาคือ Not Found โดยสมบูรณ์แบบแล้ว ความเงียบในห้อง 404 บัดนี้มันดังอื้ออึงอยู่ในหูของวิน เขานั่งกอดเข่าอยู่กลางห้องที่ว่างเปล่า ผนังปูนสีขาวค่อยๆขยับเข้าหาเขาอย่างช้าๆ ทันใดนั้น เขาสังเกตเห็นบางอย่างที่มุมห้อง มันคือกระเป๋าเป้ของเขาเองแต่มันดูเก่า และเปื่อยยุ่ยเหมือนถูกทิ้งไว้ที่นี่มานานนับสิบปี วินคลานเข้าไปเปิดกระเป๋าด้วยมือที่สั่นเทาเขาพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เมื่อเปิดออกดูเขาก็ต้องช็อกจนแทบหยุดหายใจ ในสมุดนั้น มีลายมือของเขาเขียนบันทึก เหตุการณ์เดิมซ้ำๆไว้เป็นร้อยๆหน้า วันนี้วันที่1ผมเข้ามาในห้อง 404 เจอชายแก่พยายามหนีแต่ประตูเปิดไม่ได้ป้าแม่บ้านทอ หาสีปิดรอยแยก วินพลิกหน้ากระดาษไปเรื่อยๆจนถึงหน้าสุดท้ายที่เพิ่งเขียนจบไปตัวหนังสือในหน้านั้น เริ่มเลือนลางกลายเป็นจุดพิกเซลสีดำ เขาตระหนักได้ในวินาทีนั้นเองว่าเขาไม่ได้เพิ่งเข้ามาในห้องนี้เป็นครั้งแรก แต่วินติดอยู่ในวงจร 404 not found มานับครั้งไม่ถ้วน ทุกครั้งที่เขาพยายามหนีทุกครั้งที่รอยแยกถูกทาสีปิดทับความทรงจำของเขาจะถูกรีเซ็ตใหม่ เพื่อให้เขากลายเป็นข้อมูลส่วนเกิน ที่รอการถูกลบ และสิ่งที่น่าสยองที่สุดคือ เมื่อเขามองไปที่มือของตนเองผิวหนังของเขาเริ่มกลายเป็นสีขาวเนียนละเอียดเหมือนกับปูนที่ป้าแม่บ้านใช้ทาผนัง วินวินได้ยินไหมลูก เสียงเรียกแผ่วเบาดังมาจากหลังกำแพงที่เขาเพิ่งคลานมาสัมผัส มันเป็นเสียงของแม่เขาจริงๆ วินเอาหูแนบกำแพงแล้ว ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ แม่ แม่ช่วยวินด้วยวินอยู่นี่ แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับมากลับทำให้เขายิ่งกว่า ตายทั้งเป็นป้าคะลูกชายฉัน เขาหายไปแถวนี้จริงๆนะคะตำรวจบอกว่าสัญญาณโทรศัพท์สุดท้ายอยู่ที่ตึกนี้ เสียงป้าแม่บ้านตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่เห็นเลยค่ะคุณนาย ชั้น4ของเรามีแค่ห้อง 403 กับ 405 ตรงนี้มันเป็นแค่กำแพงทึบ คุณนายลองเคาะดูสิคะ มันเป็นปูนตันทั้งแท่ง วินได้ยินเสียงฝ่ามือของแม่เคาะลงบนผนังฝั่งตรงข้าม แรงเคาะนั้นมันส่งผ่านมาถึงตัวเขาแต่มันไม่ได้รู้สึกเหมือนเคาะกำแพง มันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลัง ทุบลงบนแผ่นหลัง ของเขาวินกรีดร้องสุดเสียง แม่ วินอยู่นี่วินกลายเป็นกำแพงไปแล้ว แต่ในสายตาของคนข้างนอกเสียงของวินเป็นเพียงเสียง ลมพัด ลอดผ่านช่องตึกที่มืดสลัวเท่านั้น ทันใดนั้นร่างกายของวินก็เริ่มแข็งตัว ขาของเขาหลอมรวมเข้ากับพื้นแขนของเขายืดออกไปเชื่อมต่อกับมุมห้องปากของเขาถูกผนึกด้วยปูนขาวสีขาวนวล ดวงตาของวินยังคงเป บิดอยู่เขามองเห็นแม่เดินจากไปพร้อมกับคราบน้ำตา และเขามองเห็นป้าแม่บ้าน หันกลับมาจ้องมองที่กำแพงซึ่งเขาเคยยืนอยู่ป้ายิ้มเย็นๆแล้วหยิบลูกบิดประตูสีสนิมออกมาจากกระเป๋าผ้าเธอแปะลูกบิดนั้นลงบนหน้าอกของวินที่ตอนนี้กลายเป็นผนังไปเรียบร้อยแล้ว คนต่อไปกำลังมาแล้วนะวินทำหน้าที่เป็นห้องที่ดีหลัก อย่าให้เขาหาทางออกเจอ สติสุดท้ายของวินเลือนหายไปพร้อมกับความรู้สึกที่ว่า ร่างกายของเขาบัดนี้กลายเป็น ห้อง 404 ห้องใหม่ เพื่อรอรับเหยื่อรายถัดไปที่จะก้าวพลาดเข้ามาในโลกที่ หาไม่พบ เรื่องของคุณวินจบลงที่ความว่างเปล่าครับ ปัจจุบันหอพักแห่งนั้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิมใจกลางเมืองหลวงที่วุ่นวาย มีข่าวลือว่าทุกๆ ปีจะมีนักศึกษาหรือพนักงานออฟฟิศหายตัวไปอย่างปริศนาจากตึกนั้น เฉลี่ยปีละหนึ่งคน ตำรวจมักจะปิดคดีด้วยคำว่า หายสาบสูญ หรือหนีออกจากบ้าน เพราะไม่สามารถหาหลักฐานใดๆได้เลย ไม่มีรอยเลือด ไม่มีรอยการต่อสู้ และที่สำคัญ ไม่มีแม้แต่ห้องที่เกิดเหตุ สหายราตรีทุกท่านครับ เรื่องราวนี้ชวนให้เรากลับมามองโลกความจริงในมุมที่ต่างออกไป คุณเคยเดินไปในที่คุ้นเคยแล้วรู้สึกเอะใจ บ้างไหม เช่นทำไมกำแพงตรงนี้มันดูใหม่ ผิดปกติ หรือทำไมเลขห้องในโรงแรมที่คุณพักถึงข้ามเลขบางเลขไป บางทีนั่นอาจไม่ใช่เรื่องของฮวงจุ้ยหรือเรื่องของความเชื่อ แต่อาจจะเป็นเพราะระบบของโลกกำลังพยายามซ่อนความผิดพลาดบางอย่างไว้หลังกำแพงเหล่านั้น ถ้าคืนนี้คุณกำลังนอนอยู่ในห้องพักเพียงลำพัง ลองเอื้อมมือไปแตะกำแพงข้างหัวเตียงดูสิครับ ถ้ามันรู้สึกอุ่น ผิดปกติ หรือถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะเบาๆมาจากข้างในปูตันๆนั่น อย่าได้ขานรับ และที่สำคัญที่สุด อย่าพยายามมองหาประตูที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนในตอนกลางวัน เพราะถ้าคุณก้าวเข้าไปแล้ว ชื่อของคุณ และร่างกายของคุณและตัวตนของคุณ อาจจะกลายเป็นแค่รหัสข้อผิดพลาด 404 not found ที่ไม่มีใครในโลกนี้ค้นพบอีกต่อไป สำหรับคืนนี้เรื่องราวของห้อง 404 ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบคุณสหายทุกท่านที่อยู่ร่วมรับฟังความสยองขวัญไปพร้อมกัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวลี้ลับที่ชวนให้ขนลุกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง สหายราตรี ไว้ด้วยนะครับ ใครที่มีประสบการณ์เคยเจอห้องแปลกๆ หรือสถานที่ที่ไม่ควรมีอยู่จริงลองคอมเมนต์เล่าทิ้งไว้ด้านล่างครับ ผมจะตามอ่านทุกข้อความ คืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี และระวังไว้ให้ดีนะครับ อย่าเปิดประตูบานที่โลกไม่ได้สร้างไว้ให้คุณ สวัสดีครับ